สวัสดีครับ ผมนายวีรนันท์ เปี่ยมมนัสนักศึกษาสาขาวิชาภาษาอังกฤษหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีครับ ซึ่งผมนะครับได้รับการคัดเลือกเป็นคนดีศรีจังหวัดประจำปี 2567 ประเภทเด็กและเยาวชนจังหวัดอ่างทองครับ และในวันนี้นะครับ ผมเองนะครับจะมาพูดถึงการปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรม 5 ประการนะครับ ซึ่งจะมีพอเพียง มีวินัย สุจริตจิตอาสา และกตัญญูนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับจะนำพาทุกท่านนะครับ รับชมรับฟังการปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรม 5 ประการของผมนะครับ สามารถรับชมรับฟังได้เลยครับ กระผม ดำเนินชีวิตประจำวันอยู่บนทางสายกลาง ไม่ตึงไม่หย่อนเกินไป ใช้เหตุผลและใช้ความรู้ในการตัดสินใจในการทำบางสิ่งบางอย่างอย่างรอบคอบ มีความพอประมาณ พอดี พออยู่พอกิน ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น มีภูมิคุ้มกันที่ดีไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต มีการแสวงหาความรู้และรู้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมในประเทศและของโลก กระผมมีความก้าวหน้าด้านการเรียนรู้จากพื้นฐานเดิม ทั้งในด้านความรู้ความเข้าใจรวมถึงทักษะต่างๆ อย่างเป็นรูปธรรม มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการศึกษาหาความรู้ จึงมีผลการเรียนที่ก้าวหน้ามากขึ้นกว่าเดิมในแต่ละปีการศึกษา และยังหมั่นพัฒนาทักษะต่างๆของตนเองอยู่เสมอ กระผมมีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่ถือเอาสิ่งของหรือผลงานของผู้อื่นมาเป็นของตนเอง และดำรงชีวิตอย่างมีความพอเพียงเหมาะกับสภาพสังคมปัจจุบัน ได้รับการอบรมปลูกฝังด้านความซื่อสัตย์มาจากคนในครอบครัวตั้งแต่เด็ก ได้อบรมสั่งสอนจากผู้สอนจนกลายเป็นคุณธรรมประจำใจและเป็นคุณสมบัติประจำตัว ผมเป็นผู้ที่ใส่ใจต่อสังคมสาธารณะและอาสาลงมือทำเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น สังคมและประเทศชาติโดยไม่หวังผลตอบแทน ซึ่งผมได้เป็นส่วนหนึ่งของนักเรียนทุนพระราชทานมทส ในการทำกิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจในจังหวัดต่างๆในประเทศไทย การเป็นส่วนหนึ่ง ในเหตุการณ์อุทกภัยของสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดอ่างทองในพื้นที่อำเภอไชโย และกิจกรรมค่ายอาสาต่างๆของสาขาวิชาภาษาอังกฤษ กระผมกตัญญูต่อบิดามารดาและคนในครอบครัว โดยการประพฤติปฏิบัติตนให้เหมาะสม ไม่นำความเดือดร้อนมาให้ ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน สร้างคุณงามความดีจนเป็นที่ยอมรับ ซึ่งผมได้รับคำชื่นชมจากผู้ร่วมงานคณะทำงานจากหน่วยงานต่างๆ และจากคนรอบข้างว่าถูกปลูกฝังและเลี้ยงดูมาอย่างดี ไม่มีเรื่องเสื่อมเสีย และนี่คือสิ่งที่ผมได้ทำให้ครอบครัวของผมได้ภาคภูมิใจ และนี่นะครับคือการปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรม 5 ประการของผมนั่นเองครับ ในวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทางคณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดอ่างทองสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอ่างทอง กรมการศาสนาและจังหวัดอ่างทองนะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับ ให้คำแนะนำนะครับในการจัดทำเอกสารต่างๆนะครับ การ จัดทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์นะครับ และจะทำให้ทุกท่านได้เห็นว่าผมนั้นได้ปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรม 5 ประการอย่างแท้จริงครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ